3 เทคนิคพุงกระชับใน 1 สัปดาห์ค่ะ เรื่องพุงนะคะ เป็นปัญหาใหญ่ของสาวๆหลายคนเลยทีเดียว ไม่ใช่แค่เฉพาะสาวๆที่มีน้ำหนักตัวเกิน หรือว่ามีไขมันที่พุงเนี่ยเยอะจนเกินไปนะคะ แต่แม้กระทั่งสาวๆที่ตัวเล็กๆ น้ำหนักไม่เกิน เวลาใส่เสื้อผ้าเนี่ย ดูเหมือนจะไม่มีพุง แต่จริงๆแล้วหลายๆคนนะคะก็ยังมีปัญหาเรื่องพุงห้อย พุงย้อย พุงไม่กระชับ แล้วก็จะชอบบ่นว่า ตัวเองอ้วน อ้วนขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้อ้วนขึ้น อาจจะเป็นแค่ภาวะของพุงไม่กระชับ สาเหตุของสาวตัวเล็กที่มีพุงน้อยๆเนี่ย ส่วนมากนะคะ ก็จะเป็นในสาวๆที่ชอบทานขนมหวาน ชอบทานอาหารแปรรูป ชอบทานขนมขบเคี้ยว หรือในสาวๆบางคนเนี่ยก็อาจจะดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ทั้งหมดเนี้ยก็เป็นสาเหตุของการที่เราจะมีพุงน้อยๆออกมาได้แม้ว่าน้ำหนักเราจะไม่เกิน แล้วก็ทำให้ตัวเราเองเนี่ยรู้สึกไม่พอใจ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองน่ะอ้วนขึ้น วิธีที่แคทเอามาแชร์ในวันนี้นะคะ สามารถทำได้ทั้งคนตัวเล็กที่มีพุงน้อยๆ หรือแม้กระทั่งคนที่น้ำหนักตัวเกินเยอะๆ ก็สามารถทำตามนี้ได้เช่นกันค่ะ แต่ว่าถ้าในคนที่น้ำหนักตัวเยอะน้ำหนักตัวเกินเยอะมากๆเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะคะ และวิธีนี้นะคะก็เป็นวิธีที่แคทใช้มาตลอดเช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยกับ Cat Channel และ Fit with Kat สำหรับวิธีกระชับพุงที่แคทเอามาแชร์เพื่อนๆในวันนี้นะคะ ก็เป็นวิธีที่แคทใช้มาเองอย่างต่อเนื่อง ก่อนจะไปดูรบกวนเพื่อนๆ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดถูกใจให้ด้วยนะคะ พร้อมแล้วก็ไปกันเลย เทคนิคที่ 1 ค่ะ ให้เรา เขม่วพุงค่ะ เขม่วพุงตลอดระยะเวลาที่เรารู้สึกตัว ไม่ว่าเราจะไปเรียนไปทำงานระหว่างที่เราเดิน ระหว่างที่เรานั่งรถ อะไรก็แล้วแต่ที่ในขณะที่เรากำลังใช้ชีวิตประจำวันอยู่ค่ะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่การเขม่วพุงตลอดเวลาช่วยให้หน้าท้องเรากระชับขึ้นได้ค่ะสำหรับมือใหม่นะคะ ก็ท่องไว้ว่าเขม่วพุงตลอดเวลาเขม่วพุงตลอดเวลา แต่งตัวออกจากบ้านปุ๊บเขม่วพุงเลยค่ะ พอเราทำไปเรื่อยๆค่ะ มันก็จะกลายเป็นนิสัยว่าพอเราแต่งตัวปุ๊บเนี่ยเราจะเขม่วพุงทันที เทคนิคข้อที่2ค่ะ แพลงค่ะทุกคน ดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมคะ ใครก็รู้อยู่แล้วหรือเปล่า ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการแพลงนะคะ มันไม่ได้หมายความว่าพอเราเริ่มทำปุ๊บแล้วเราจะต้องไปแพลงแบบ 5 นาที 10 นาทีแบบที่คนที่เขาแพลงกันเป็นประจำหรือคนที่เขาออกกำลังกายกันเป็นประจำเนี่ยเขาทำนะคะ ส่วนตัวแคทเองเนี่ยตอนที่แคทเริ่มแพลงนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าท้องกระชับเนี่ยแคทแพลงแค่วันละ 30 วินาที 30 วินาทีเท่านั้นค่ะทุกคน 30 วินาทีจริงๆค่ะ เพราะว่าการที่เราเริ่มแพลงมันก็จะมีทั้งความปวดร้าวที่ข้อศอก ที่ช่วงท้องช่วงพุงของเรานั่นเอง ช่วงต้นขานะคะ แล้วก็ช่วงข้อเท้ากับช่วงปลายเท้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถแพลง2นาที 5 นาทีแบบคนที่เขาแพลงกัน ทุกวันหรือว่าแพลงกันบ่อยๆเนี่ยได้ เราจึงควรเริ่มต้นที่ครั้งละ 30 วินาทีเท่านั้นค่ะ และถ้าใครอยากได้ผลเร็วนะคะ แค่เราก็แบ่งเวลาช่วงเช้า ก่อนอาบน้ำแพลง30 วินาที อาบน้ำเสร็จเราแพลงอีก 30 วินาที แล้วตอนเย็นนะคะ ช่วงเย็นที่เราเลิกงานเลิกเรียนกลับมาถึงบ้านแล้วเนี่ย ก่อนอาบน้ำนะคะ เราก็แพลงอีก 30 วินาที แล้วหลังอาบน้ำเราก็แพลงอีก 30 วินาที ทุกคนก็จะได้เท่ากับเราแพลงวันละ 2 นาที ซึ่งการแพลงแบบนี้นะคะ อาจจะไม่ถูกหลักของเทรนเนอร์ออกกำลังกาย แต่ว่าแคทก็ใช้วิธีแบบนี้แหละค่ะ เราสะสมเอา เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเริ่มต้นแพลงได้ในระยะเวลานานๆ แล้วเราค่อยปรับเพิ่มเวลาขึ้น ในรอบต่อๆไป ในเซตต่อๆไป หรือว่าในวันต่อๆไป ก็ทยอยเพิ่มเวลาขึ้นจาก 30 วินาทีก็อาจจะเป็นครั้งละ 1 นาทีนะคะ ซึ่งการแพลงนะคะ ให้ผลลัพธ์ที่ดีมากๆ ในขณะที่ใช้เวลาน้อยมากๆเช่นกัน เคล็ดลับข้อที่ 3 นะคะ ใช้ฮูลาฮูปหรือถ้าใครใช้ฮูลาฮูปไม่เป็นหรือว่าไม่มีเนี่ยนะคะ ก็ใช้วิธีการบิดเอวค่ะ เราจะบิดเอวกันแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ ใช้เวลาบิดเอวนะคะ วันละ 20-50 ครั้ง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยๆเพิ่มทยอยเพิ่มขึ้นมานะคะ ส่วนใครที่มีเวลาคุณจะบิดทั้งวันก็ได้ คือถ้าไม่ได้ทำงานประจำเวลาอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ย พอช่วงที่เราว่างค่ะ เราก็ลุกขึ้นมาบิดเอว ยิ่งทำเยอะก็ยิ่งได้ผลเร็วนะคะ นี่แหละค่ะ 3 เทคนิคกระชับพุงง่ายๆ ภายใน 1 สัปดาห์ ทุกคนก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะ ใครมีแรงมากก็ทำมาก ใครมีแรงน้อยก็ ทำน้อย แต่ก็พยายามทำให้ได้มากที่สุดใน 1 วันนะคะ รับรองว่า 1 สัปดาห์เห็นผลแน่นอนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ